สวัสดีครับผมบ้านนาstory เดี๋ยวคลิปนี้มาดูรีวิวฟันโรตารี่กันบ้างนะครับ ก็ ตัวนี้นี่นะครับ องศาขนาดนี้ ก็เป็นจาก เอาเบิ่งดิ
มาบิน
ก็เป็นม้าบินเพกาซัสนะครับ ก็ตัวนี้สั่งออนไลน์ ก็ตกใบละเท่าไหร่
90
ตกใบละ90นะครับ ตอนนี้นะ ก็ลักษณะคร่าวๆนะครับ ก็ ใบค่อนข้างยาวแล้วก็ค่อนข้างฉากนะครับ รีวิวคร่าวๆนะครับไปๆ นี่นะ ใบค่อนข้าง เป็นฉากของคูโบต้านะ มาแล้วเสียงดังนิดนึงครับ ก็ใบใหญ่ ยาวนะครับ ตรงปลายใบค่อนข้างยาวนะครับ ก็ลักษณะประมาณนี้ครับ วันนี้ก็สั่งมาเต็มกล่อง เนี่ย นี่นะสั่งมาเต็มกล่อง ก็เปลี่ยนยกชุดนะครับ ก็ค่อนข้างหนา นี่นะ มายกกล่องอย่างนี้นะครับ ก็ นี่นะ ไอ้ต้นลองเอาใส่กันลองมึงดิ เอาเคิร์มกันไหม ก็ดูระยะใบนะครับ ก็สองใบมันจะถึงประมาณไหนครับ ก็สองใบ จะคอมกันอยู่ประมาณนี้นะ ประมาณคอมกันอยู่ประมาณนิ้วครึ่ง เกือบ2 นิ้ว ประมาณ2 นิ้วนะครับ ก็ค่อนข้างคอมกันเยอะนะ ใบสำหรับใบ โรตารี่ ก็ถ้าปันนารับประกันได้ครับ100 ต่อ 100ละเอียดแน่นอน
เดี๋ยวรู้เรื่อง
เดี๋ยวรู้เรื่องนะครับ นี่นะ แล้วก็ข้อสังเกตของใบม้าบิน ใบม้าบินก็
สี
สีน้ำเงินแล้วก็ ฉากนะครับ องศาฉากไม่โฟกัสเว้ย
นี่มันจะเป็น
เป็นฉากค่อนข้าง
ใบองศามันจะเป็นยังไงมันจะเจิดขึ้นนี่
แล้วก็องศาค่อนข้างจะประมาณนี้ครับ องศาหน้าใบนะ องศาหน้าใบ แล้วก็ค่อนข้างตั้งฉากนะครับ ก็คือ ถ้าเป็นใบของ ใบตรงรุ่นมันจะ โค้งๆมนๆนะครับ ใบตรงรุ่น แต่อันนี้คือฉากอย่างนี้เลยนะ ฉากแบบฉากเห็นได้ชัดนะครับ ถ้าเทียบกับใบติดตัวมานะครับนี่ครับ ตา มาบินเพกาซัส นี่นะ เอาเต็มรุ่น เดี๋ยวมาดูตอนทำงานเดี๋ยวไปรีวิวอีกรอบนึงนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ไปค้นหากันดูนะครับสำหรับรหัสนี้
มีขาย
เดี๋ยวรีวิวให้อีก
ตรงเพจเลย ค้นหาเพจม้าบินเพกาซัสอ่ะ
ก็ลองเข้าไปดูที่เพจม้าบินเพกาซัส ก็ถ้าเอาจาก โรงงานใหญ่
มีสองแบบ
นี่ครับ คนสั่ง
มีแบบฉาก กับแบบธรรมดาธรรมดาใส่เป็นตัวสีธรรมดา ครับใบฉาก
ถ้าสั่งจากโรงงานใหญ่ก็ได้ราคาดีครับ นี่นะ นี่สั่งตรงมาก็ตกใบละ
ลองเดี๋ยวก็รู้90 บาท
90 บาท เดี๋ยวก็รู้ครับ เดี๋ยวมีงานเดี๋ยว ไปปิดจ็อบกัน เดี๋ยวพาไปดูสำหรับ ใบเพกาซัสนะครับ โอเคครับ ฝากกดติดตามไว้